โอ้ ซื้อบักเขียบมาให้ข่อยบ่ซื้อแต่หน่วยดิบมาให้แหมบ่สุกจักหน่วย เจ็บมานั่งเงียงอยู่
โอ้ย นั่งก็นั่ง โคตรนั่งโพเนาะ ที่มาหญ้าอยู่เว้ย
เอ้าก็อยู่ในเฮือนข่อยแหมผู้ใดสิมาเบิ่งให้ข่อย บ่มีไผมาเบิ่งดอก
นี่อยู่หั่นล่ะ
ผู้ใด
ยังนอนกับกูนี่แหละ โอ้ปวดขา เฮ็ดหยังกัน
โอ้ยบ่เขียบก็บ่เขียบดิบ แล้วข่อยสิกินจั่งไดล่ะ
อ๋อ อยากจะเนียงกินเอาตัว
สิให้ข้อยเนียงกินซะติ
เอ้า
อิหยังก็มีแต่เนียง
แนวใดมัน ก็ได้เนียงหมดซุแนวหั่นล่ะ
เนียงก็เนียงเนียงจั่งใดเนียงมันก็บ่เนียง อ่อนแอแหล่อยู่แหม มันก็บ่แซ่บคือมันสุกแล้วเนาะ
แต่แนงเนียงเจ้ามันได้กินพุ่นล่ะ
เนียงส่ำใดก็บ่ขึ้นแหม
เออเนียงไปเนียงมามันหังสิขึ้นเองดอก
โอ้มีแต่สิตายซ้ำ เอาสิแตกโลดเนียงบ่ได้เนียงกินเองโลด
อืม ข้อยบ่มักเนียงอันนี้
มันเนียงอิหยังซะ
เนียงเป็นอะไรบางอย่าง
แล้วเจ้าสิไปอยู่บ่คอนเสิร์ต สิไปได้อยู่บ่
ไปตัวเนาะรับงานไว้แล้วแม่ มัน น้ำท่วมหัวมันก็ลอยไปได้เลยนี่ งานคืองานเด้ จะหาเสียผ้าให้เนี่ยไป ชุดนักร้อง
โอ้ยไปหาเองโลดหาเองบ่เป็นบ่
ก็หาเองนั่นล่ะจังได้มานั่งอยู่นำกันนี่
ไปหาเองโลด
ใช่ก็บ่ได้เนาะ บาดเงินนะ บ่ทิ่มกระเป๋าเข้าบ้านก่อนก็บ่ได้เนาะ คิดท่า
เงินผัวก็คือเงินเมียไหม
เงินเมียคือบ่แม่นเงินผัวซั่น
เงินเมียก็คือเงินเมีย
นะ กูว่าแล้ว เฮ้ย มาหาให้แหน่บ่เห็น
โอ้ยหาเองโลดชุดนักร้องนักร้องเจ้าน่ะข่อยบ่แม่นนักร้อง หาเองโลด
นักค้าง
แม่นข้างเป็นอย่างเดียว
ค้างแต่ได้จ้างเขา
โอ้ยข้างก็ จักสิเอาอีหยังมาข้างบุพ่อกระเดียมนี่ไหม
บ่เห็น โอ้ยบอกว่ามาหาให้แน่ให้แน่วะ ได้บ่น้อเงินมื้อนี้ ยุงก็หลาย เฮ้ย มองหาเสียก็จังกูหาหลุมคุ้มทรัพย์อยู่เว้ย บอกว่ามาหาให้แน่ก็ยังว่า โอ้ย โอ้ยหัวใจหายเถอะเนาะเฮ้ย บอกให้มาหาก็บ่มาหา บ่เห็น
โอ้ยเนาะ โจมอีหยัง ที่ห้อยเขานั้นคือเห็นดีแท้ เสื้อผ้าคือบ่เห็น
โอ้ย เห็นตัวเนาะมันบ่ใหญ่มองได้ละอันนั้น มันก็อยู่งามขาอันนี้ล่ะ
เสื้อผ้าก็บ่ง่ายหรอกถ้าเจ้าของบ่ง่ายเองแหม
โอ้ย หาบ่เห็นนี่ละ
โอ้ยเนาะบัดหอยเขาคือเห็นดีแท้ ใช่
บ่เห็นเนาะ
ดู
หามึงดู เฮ้ย
แล้วเจ้าไปที่ไม่ใส่
นี่เว้ยสิทิมไปใช้ มาก็มองนี่ถ้ามึงเก็บเสื้อผ้า
อยู่นี่ว่ามีจักโตจะไปที่อยู่บ้านอีใด
อ่ะ
จะไปไว้อยู่เฮือนไผ
สิไว้เฮียนผ้าสิมีเฮียนเดียวเท่านี้ตัว
แน่ใจ
อ๋อก็แน่ใจละ
แน่ นี่เสียงสองเด้
เออ
แสดงว่าไปลืมอยู่มองอื่นไปไว้อยู่มองอื่นเป็นบ่
อยู่อะไรเนี่ยกู ไปก่อน
โอ้ย